สนับสนุนโดยฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร งานบนเส้นทางวิศวกรรมครั้งที่ 10 Engineering New Gen 2015 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ห่างเหินจากสื่อมวลชนมาระยะหนึ่งนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็กลับมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เวลาในการสัมภาษณ์วันนี้เต็มๆถึง1ชั่วโมงเลยนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่ท่านนายกพยายามที่จะชี้แจงก็คือความหมายของคำพูดที่ถูกตีความว่าจะปิดประเทศ พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีและยืนยันว่าคำพูดที่ถูกตีความว่าจะปิดประเทศนั้นความจริงแล้วไม่ได้มีความหมายเป็นอย่างนั้น แต่สื่อกลับนำคำพูดที่ไม่จบประโยคไปขยายความและกล่าวหาว่านายกพูดแล้วทำให้หุ้นตก
ถ้าท่านขายความขัดแย้งท่านขายประเทศท่านผมบอกเลย ไม่ต้องมา ว่าผมพูดเพื่อเสียหายหุ้นเทินผมพูดแล้วหุ้นตกมันตกมากี่วันแล้ว เขาก็รู้ว่าผมพูด ความหมายผมคืออะไร ทำไมผมต้องไปอะไรล่ะ ผมอยากจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่มีใครอยากทำหรอก ผมพูดแต่เพียงว่าเอาละถ้าเป็นอย่างนั้นจะต้องไปถึงขั้นนั้นก็ตามใจ ใช่ไหมเล่า
พลเอกประยุทธ์อธิบายว่าความจริงแล้วประเทศไทยถูกปิดตั้งแต่ก่อนวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 หรือก่อนที่ทหารจะเข้ามายึดอำนาจ เพราะรัฐบาลไม่สามารถเบิกจ่ายงบประมาณและก็ยังมีเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงอย่างต่อเนื่อง
ใช้จ่ายงบประมาณไม่ได้มันปิดหรือยังประเทศอะ มาประท้วงทั้งประเทศเนี่ยปิดหรือยัง แล้วท่องเที่ยวเขาไม่มาเนี่ยเพราะอะไร มันปิดอยู่แล้วผมพูดถึงว่าถ้ามันไม่ช่วยกันตรงนั้นมันต้องกลับไปปิดอย่างนั้นนะอย่างวันนั้นนะไม่ใช่ผมจะไปปิด ผมจะปิดทำไมเรา
นอกจากนั้นพลเอกประยุทธ์ยังได้ชี้แจงเรื่องการใช้มาตรา 44 ในการดำเนินคดีโครงการรับจำนำข้าว โดยอธิบายว่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความสะดวกในการเข้าไปบริหารจัดการข้าวที่ยังระบายออกจากโกดังไม่ได้ อีกเพียง 5 วันชาวเมียนมาก็จะมีโอกาสที่จะเลือกอนาคตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเลือกตั้งที่เชื่อกันว่า เสรีและเป็นธรรมมากที่สุด แต่กระแสการสร้างความเกลียดชังทางด้านศาสนาและเชื้อชาติเป็นประเด็นที่กำลังสร้างความกังวลให้กับคนเยอะทีเดียว แม้แต่เลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมูนก็ออกมาแสดงความกังวลนะครับว่ากระแสดังกล่าวอาจจะมีผลต่อความพยายามที่จะสร้างความปลองดองในเมียนมาหลังการเลือกตั้ง คนมุสลิมกำลังตกเป็นเป้าของกระแสความเกลียดชังที่ถูกแพร่ขยายโดยกลุ่มชาวพุทธที่มีแนวคิดชาตินิยมสุดกู่และกลุ่มมวลชนของพรรคการเมืองที่กองทัพให้การหนุนหลัง นายบันคีมุนกล่าวว่ารู้สึกวิตกกังวลอย่างมากกับการใช้ถ้อยคำสร้างความเกลียดชังที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเมียนมา เพราะการกระทำดังกล่าวเป็นการยั่วยุให้เกิดความเกลียดชังระหว่างชุมชนและละเมิดสิทธิทางศาสนาเพื่อหวังผลทางการเมือง เลขาธิการสหประชาชาติเรียกร้องให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งปฏิเสธนักการเมืองที่มีนโยบายเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะกับคนต่างศาสนา เป็นที่น่าสังเกตว่าในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ มีผู้สมัครที่เป็นมุสลิมเพียง 25 คนเท่านั้นจากผู้สมัครกว่า 6,000 คน ขณะที่พรรค NLD ของนางอองซานซูจีและพรรค USDP ที่กองทัพหนุนหลัง ไม่มีผู้สมัครที่เป็นมุสลิมเลยแม้แต่คนเดียว กระแสต่อต้านคนมุสลิมในเมียนมาได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องโดยมีกลุ่มพระสงฆ์ชาตินิยมรุนแรงเป็นแกนหลักในการเคลื่อนไหว กลุ่มศาสนาที่มีความคิดเชิงสุดโต่งที่สุดคือกลุ่มที่มีชื่อว่ามาบาทาหรือสมาคมปกป้องชาติและศาสนาซึ่งได้ออกมารณรงค์ต่อต้านชาวมุสลิมอย่างเปิดเผยและกล่าวหาพรรค NLD ของนางซูจีว่ามีแนวคิดเอื้อคนมุสลิม ในขณะที่ประธานาธิบดีเต็งเส่งกล่าวว่ารัฐบาลกำลังพยายามอย่างเต็มความสามารถที่จะให้การเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมดำเนินไปอย่างเรียบร้อย และขอให้ประชาชนตัดสินใจลงคะแนนอย่างซื่อสัตย์ด้วยความมุ่งมั่นและมองการไกล เพราะคะแนนเสียงแต่ละคะแนนของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อรวบรวมแล้วก็จะกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่ง นายเต็งเส่งยังเรียกร้องให้พรรคการเมืองและผู้สมัครเคารพและยอมรับผลการเลือกตั้งเพราะเท่ากับเป็นการเคารพความปรารถนาของประชาชน อีกเพียงไม่ถึง2 เดือนก็จะสิ้นปีแล้วนะครับแต่รัฐบาลก็ยังเชื่อว่าจำเป็นจะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ดีขึ้นก่อนปีนี้จะจบสิ้นลง
ครับหลายคนคงดีใจกับมาตรการที่ออกมานะครับสำหรับชาวสวนยางจะมีเงินที่จะช่วยเหลือครับ 1,500 บาทต่อไร่แต่ว่าจำกัดครอบครัวหนึ่งช่วยไม่เกิน 15 ไร่และ LTF ที่มีคำถามกันมานานครับวันนี้อนุมัติแล้วยืดอายุไปอีก 3 ปี วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีมีการพิจารณาด้านเศรษฐกิจหลายเรื่องเลยครับโดยเฉพาะการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องราคายางต่ำ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบช่วยเหลือ วงเงิน 12,000 ล้านบาท วงเงินนี้นะครับจะช่วยเหลือเกษตรกร 1,200,000 รายเป็นชาวสวนยาง 850,000 รายและคนกรีดยางอีกประมาณ 400,000 ราย จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,500 บาทแต่ว่าจำกัดครับครัวเรือนหนึ่งจะได้ไม่เกิน 15 ไร่เท่านั้น นอกจากนั้นคณะรัฐมนตรีก็ยังอนุมัติให้กระทรวงการคลัง ขยายเวลาการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับการไปซื้อกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือที่เรียกว่า LTF จากเดิมจะสิ้นสุดปี 2559 ครับขยายออกไปอีก 3 ปี เพื่อที่ว่าจะได้ไม่กระทบกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ แต่ LTF จะมีการปรับเงื่อนไขครับจากเดิมจะต้องถือ 5 ปีปฏิทินก็คือในทางปฏิบัติแล้วก็คือถือ 3 ปีกับอีก 2 วันแต่ครั้งนี้จะปรับใหม่จะต้องครบ 5 ปีเต็ม อีกด้านหนึ่งครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจก็เสนอให้เร่งรัดโครงการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือว่า PPP จะลดระยะเวลาของแผน PPP Fast Track กระบวนการนำเสนอโครงการจากเดิมที่ใช้เวลาเกือบ 2 ปีจะเหลือเพียงแค่ 9 เดือน เบื้องต้น PPP ก็จะไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับตามแผนยุทธศาสตร์ให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ ในปี 2558 ถึง 2562 จะมี 7 โครงการมูลค่า 340,000 ล้านบาท ใน 7 โครงการตอนนี้มี 2 โครงการที่ส่งเรื่องมาแล้วคือรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรีและสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง รวมมูลค่าประมาณ 110,000 ล้านบาท ก็หวังว่าเม็ดเงินนะครับจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งจากการบริโภคของประชาชนและการลงทุนของภาคเอกชนครับ
ครับและช่วงนี้ติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ประชาชนลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เกินกว่า 200,000 คนแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนจากต่างประเทศผ่านสถานทูตไทยจาก 66 เมืองทั่วโลกเกือบ 10,000 คน ซึ่งการลงทะเบียนจะมีไปถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ วันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดขายสลากให้ผู้ค้ารายย่อยผ่านเว็บไซต์ธนาคารกรุงไทย โดยสลากที่เปิดให้ซื้อวันนี้เป็นงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนจำนวน 19,680 เล่ม ปรากฏว่าขายหมดในเวลา 5 นาที 32 วินาที นอกจากนี้ยังเปิดให้จองซื้อสลากงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2558 โดยเปิดให้จอง 130,000 เล่มหมดภายใน 25 นาที จากสภาพอากาศแปรปรวนในช่วงปลายฝนต้นหนาวทำให้แมงกะพรุนไม่ต่ำกว่าแสนตัวลอยขึ้นมาบริเวณแนวชายหาดอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองเป็นระยะทางยาว 50 กิโลเมตรส่งผลให้น้ำทะเลเป็นสีชมพูสวยงามตามสีของแมงกะพรุน
คนหนุ่มสาวกว่า 1,300 คนจาก 190 ประเทศ จะมาชุมนุมกันในกรุงเทพมหานครในกลางเดือนนี้นะครับ คนเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เยาวชนธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเป็นคนที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นใหม่ของโลกใบนี้สักวันหนึ่ง โคฟี่อานันต์อดีตเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ แมนนี่ปาเกียวนักการเมืองและอดีตแชมป์มวยชื่อก้องโลก บ๊อบเกลดอฟนักร้องระดับตำนานและนักเคลื่อนไหวเพื่อการกุศล และมูฮัมหมัดยูนุสเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากแนวคิดธนาคารเพื่อคนยากไร้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของคนดังระดับโลกที่จะมาขึ้นเวทีร่วมกับผู้นำรุ่นใหม่กว่า 1,300 คนจากทั่วโลกในการประชุมที่มีชื่อว่า One Young World หรือการประชุมระดับโลกสำหรับผู้นำรุ่นใหม่ที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ One Young World เป็นเวทีให้คนรุ่นใหม่ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และความเห็นพร้อมๆกับการสร้างเครือข่ายเพื่อมีส่วนร่วมในการผลักดันการแก้ไขปัญหาของโลก หัวข้อสำคัญสำหรับการประชุมครั้งนี้จะครอบคลุมด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมธุรกิจข้ามชาติสิทธิมนุษยชนและสันติภาพ ความเห็นและข้อเสนอจากเวทีนี้จะถูกส่งต่อให้องค์กรระหว่างประเทศผู้นำและรัฐบาลต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการกำหนดทิศทางของโลกในอนาคต
เราจะทำอะไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า
กรุงเทพมหานครได้คัดเลือกเยาวชนจากหลากหลายอาชีพ
ได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นว่าพลังของ
อายุระหว่าง 18 ถึง 30 ปีเป็นตัวแทนประเทศไทยร่วมการประชุมครั้งนี้
ส่วนเล็กๆของแต่ละคนที่คิดว่าปัญหา ในโลกเนี่ยมีอะไร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเชื่อว่าเยาวชนเหล่านี้จะมีบทบาทเป็นผู้นำรุ่นใหม่ของประเทศไทยในอนาคต การประชุม One Young World จะมีความหมายอย่างไรกับประเทศไทยช่วงหน้าผมจะคุยกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเจ้าภาพของการประชุมครั้งนี้ครับ